ก็ก็โดนจักจี้ที่ฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้า เกามืออะ เกามือครับ
โดนเกามือเหรอ
เกามืออยู่
ฮะ โดนเกามือ
ลุงนี่แหละ
อ่าฮะเขาว่ายังไงบ้าง
ลุงบอกอีวังอีวังค่ายอีวังกลของตัวเอง คือเข้ามาทางนี้หน่อยคือเขาอยู่คือผู้หญิงนั่งอยู่ตรงเตียงเนี่ย
ฮะ สวัสดีครับ เขานั่งอยู่นี่เหรอ
เหม็น
อุ้ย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 
ที่เขาเล่าว่าที่มันคันมือเป็นเพราะมือสองมือ ที่มันทำกู
มือสองมือที่เหี้ยที่ทำกู
เออจนกระทั่งเสียชีวิตทั้งสองคน